ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน เย่เฉินสั่งสอนนายน้อยตระกูลคงแห่งเย่นจริง ตอนนี้คงเต๋อหลงคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าพอมาถึงก็กล้าสร้างความลำบากให้เย่เฉินเสียแล้วทำให้ในใจของทุกคนค่อนข้างไม่สบอารมณ์ เฉินจือขายแทบจะตรงเข้าไปตบบ้องหูของคงเตอหลง ตามสัญชาตญาณแล้ว ไอ้สุนัขที่ไม่รู้จักดีชั่ว บังอาจใช้ในตาสุนัขมาบีบคั้นนายน้อยของบ้านฉัน เวลานี้ใบหน้าของเย่เฉินกลับเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม เดิมทีเขาไม่เห็นคงเต๋อหลงอยู่ในสายตาเลย หากว่าคงเต๋อหลงรู้ความสักนิด ปฏิบัติกับตนอย่างไม่ยุ่งน้ำคลอง ตนก็อาจจะปล่อยให้เขาอวดอ้างวางท่าอยู่ที่นี่อย่างไม่ถือสาก็ได้ แต่ว่าไอ้กรวกนี่กลับตาไม่มีแวว มาหาเรื่องตนเข้า เช่นนั้นตนก็สร้างสีสันให้เขาได้ชมสักหน่อยแล้วกัน ด้วยเหตุนี้เย่เฉินจึงกระซิบสั่งให้เฉินจือขายหยิบมือถือออกมาอัดวิดีโอไว้ จากนั้นถึงได้มองไปที่คงเต๋อหลง กล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณชายคงเป็นหงส์มังกรในมวลมนุษย์โดยแท้ วันนี้ได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรก ยิ่งรู้สึกได้เลยว่านายน้อยคงแตกต่างจากคนอื่นมากจริงๆ แถมความใจป่าของคุณชายซึ่งก็ทำให้ผมตกตะลึงอย่างยิ่งจริงๆ ได้ยินเย่เฉินเอ่ยเยินยอ รอยยิ้มบนใบหน้าของเต๋อหลงยิ่งกดลึกขึ้นกว่าเดิม เขาหลงนึกว่าเย่เฉินยอมสยบให้ตนแล้ว แต่คาดไม่ถึงเลยว่าเย่เฉินจะรีบเอ่ยถามต่อว่า เมื่อครู่คุณชายคงบอกว่าสร้อยคอเส้นนั้นที่คุณมอบให้มูลค่าถึง 20 ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่ทราบว่าจริง หรือหลอกครับ คงเต๋อหลงเอ่ยตอบเสียงเย็นอย่างพยองยิ่งนัก ตระกูลคงของผมอยู่ที่เย็นจริง ได้รับการจัดอันดับให้ติดท็อป 10 ของตระกูลชานแนวหน้าสร้อยคอราคาแค่ 20 ล้านเหรียญสหรัฐไม่คู่ควรให้ผมทำของปลอมมาหรอก เย่เฉินพยักหน้า เอ่ยด้วยรอยยิ้ม เท่างั้นคุณชายของคุณลองเดาดูสิครับว่าของขวัญที่ผมจะมอบให้คุณหนูส้มราคาประมาณเท่าไหร่ คงเต๋อหลงเอ่ยอย่างประชดประชัน ถึงแม้ผมจะยังไม่เห็นว่าของขวัญที่คุณนำมามอบให้คืออะไร แต่ผมเดาว่าคงไม่เกินหมื่นหยวนแน่นอน ในขณะนี้เย่เฉินต่างก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในตอนนี้ต่างต้องเหงื่อตก แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเย่เฉินนั้นเก่งกาจมีความสำเร็จมากมายในอภิปรัชญา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเทียบกับเงินล้วนๆแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อว่าเย่เฉินจะสามารถเทียบกับคงเต๋อหลง ความแข็งแกร่งของตระกูลคงนั้นแข็งแกร่งกว่าตระกูลเจียงหนานมาก ถ้ามองจากสินทรัพย์ดูนั้นคงเต๋อหลงเมื่อมาถึงเมืองจินหลิง นั่นคือมังกรผงาดข้ามแม่น้ำ เพราะในเมืองจินหลิงไม่มีใครสามารถเอาชนะคงเต๋อหลงได้ ในเมืองจินหลิงไม่มีใครสามารถเทียบเขาได้แม้แต่คนเดียว ยิ่งไปกว่านั้น สร้อยคอทับทิมมูลค่า 20 ล้านเหรียญนั้นเกือบจะเป็นยอดทับทิมที่สุดของสร้อยคอทับทิมแล้วแม้แต่เพชรเม็ดขนาดเท่าไข่ไก่ก็อาจไม่ได้มีมูลค่ามากมายขนาดนั้นทุกคนต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าในกล่องเล็กๆที่เย่เฉินมอบให้กับสังหวันพิงนั้นข้างในนั้นใส่ของอะไรอยู่ที่สามารถทำให้เย่เฉินมั่นใจว่าจะมีมูลค่าราคาแพงมากกว่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐสังหวันพิงแกะกล่องของขวัญอย่างระมัดระวังเมื่อกล่องของขวัญเล็กๆถูกเปิดออกทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีกกล่องของขวัญใบนี้ดูไม่เหมือนสินค้าระดับไฮเอนด์เพราะของดีจริงๆจะถูกบรรจุภัณฑ์ไว้ในกล่องของขวัญที่ทำขึ้นอย่างหรูหราแต่ของขวัญของเย่เฉินนั้นดูเหมือนเขาจะหยิบมั่วๆซื้อมาจากร้านขายของที่ระลึกซึ่งมีมูลค่าไม่กี่ร้อยหยวนในเวลานี้ทุกคนต่างคิดว่าเย่เฉินนั้นได้พ่ายแพ้แล้วหลังจากที่ขงเต๋อหลงเห็นกล่องของขวัญแล้วก็อดที่จะหัวเราะอย่างเหยียดฉยามไม่ได้พร้อมกล่าวว่าท่านอาจารย์เย่ของมูลค่ากว่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐใส่ในกล่องที่แตกแบบนี้จะมีราคาหรือเปล่าเย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยมูลค่าของสิ่งของไม่ได้ถูกตัดสินโดยกล่องบรรจุภัณฑ์ดังนั้นแม้ว่าคุณชายคงแต่งตัวหรูหราแต่คุณค่าของคุณอาจไม่สูงไปกว่าคนทั่วไปคงเต๋อหลงถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาแซ่เย่คุณหมายความว่าอะไรคุณชายผู้นี้ไม่มีค่าเท่ากับของของคุณเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยมันเป็นแค่การเปรียบเทียบถ้าคุณอยากจะคิดแบบนี้จริงๆผมก็ช่วยไม่ได้พูดจบเย่เฉินก็ทำเป็นยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจคงเต๋อหลงรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาก็ขี้เกียจจะเถียงกับเขาดังนั้นผมรอคุณแพ้พนันซ่งวันทิงมองค์เย่เฉินด้วยสีหน้ากังวลเย่เฉินบอกวันเปิดดูเลยแล้วกันซ่งวันถิงพยักรับพร้อมเปิดฝากล่องของขวัญอย่างนุ่มนวลไม่สำคัญว่าคุณเปิดหรือไม่กลิ่นหอมแปลกจะพัดไปหน้าคุณทันทีคุณท่านใหญ่ทรงนั่งข้างสังหวันพิงเมื่อได้กลิ่นรู้สึกเหมือนร่างกายถูกฟ้าผ่าเขาคุ้นเคยกับกลิ่นมากเพราะคือยาอายุวัฒนะทำให้เขาอายุน้อยลง 20 ปีคนที่โตอุทานออกมาพระเจ้าเป็นยาอายุวัฒนะจริงบ้าไปแล้ววันเกิดสังหวันผิงเขาให้ยาอายุวัฒนะจริงเหรอผมอิจฉาสังหวันผิงจริงๆที่ได้รับความรักจากอาจารย์เย่วันนี้คนที่มาร่วมงานวันเกิดของสังหวันผิงหลายคนก็เคยมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของคุณท่านใหญ่ตระกูลทรงด้วยทุกคนต่างก็ได้เห็นด้วยตาตนเองถึงสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณท่านทรงกินยาอายุวัฒนะในขณะนั้นทุกคนต่างก็เต็มไปด้วยความปรารถนายาอายุวัฒนะอย่างแรงกล้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกคนต่างก็เป็นคนรวยมีเงินถึงแม้จะไม่ได้รวยเหมือนกับตระกูลคงแต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีความรุ่งเรืองและมั่งคั่งตลอดชีวิตหลี่ไท่หลายซึ่งอยู่ที่โต๊ะก็ตกใจจนพูดไม่ออกเขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองไห่ในด้านทรัพย์สินแล้วนั้นเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากตระกูลซ่งมากนักดังนั้นเขาจึงฝันว่าเขาอยากจะมีโอกาสได้รับยาอายุวัฒนะแม้ว่าเขาจะถูกขอให้นำทรัพย์สินของเขาออกไป1 ใน 10ก็ตามเขาก็จะไม่เสียใจกับมัน หากเขาสามารถซื้อคืนย้อนไว้ 20 ปี ในเวลานี้สายตาของทุกคนในตอนนี้ไม่ใช่เงินอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเงินคือความวัยเยาว์ ดังนั้นสำหรับพวกเขาไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับพวกเขามากไปกว่ายาอายุวัฒนะ เมื่อกินยาอายุวัฒนะไปจะอ่อนเยาว์เป็น10 ปีในทันที แม้แต่คนที่ใกล้ตาย นอกจากนี้ยังสามารถฟื้นฟูสุขภาพและยืดอายุไข นี่เป็นโอกาสที่หายากจริงแม้แต่สงวนถิงเองก็จ้องไปที่ยาอายุวัฒนะนี้ ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก เธอไม่เคยคิดฝันว่าเย่เฉินจะมอบของขวัญล้ำค่านี้ให้แก่ตนเอง ในตากองค์สงวนถิงเบลอไปด้วยน้ำตาในทันที เธอมองเย่เฉินด้วยสายตาที่ลึกซึ้งตื้นตันพลางพูด ท่านอาจารย์เย่ วันถิงจะรับของขวัญล้ำค่าเช่นนี้จากท่านได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย และตอบ ผมให้คุณ คุณก็แค่รับไว้ จะกล้าไม่กล้าอะไรล่ะ คุณท่านทรงที่อยู่ข้างๆตื่นเต้นมากจนแทบจะเป็นลม หลังจากกินยาอายุวัฒนะ เขาก็ปรารถนายาอายุวัฒนะกว่าเดิมมาก มีบางสิ่งที่หลังจากได้ครอบครองแล้วจะรู้ว่ามันวิเศษแค่ไหน เขาก็เพลิดเพลินกับรสชาติความมหัศจรรย์ของร่างกายที่อายุลดลงไป 20 ปี ในสายตาของคงเต๋อหลงยาอายุวัฒนะที่เย่เฉินหยิบออกมานั้น เป็นยาเสริมพลังที่ไม่ได้อยู่ในสายตา แม้แต่ยาแพทย์แผนจีนหนิวหวงอันกง ก็ถูกตั้งราคาไว้สูงมาก สินค้าตัวท็อปที่แพงที่สุดก็เพียงไม่กี่แสน ถ้าเป็นแบบที่คิดไว้ เท่ากับว่ายาอายุวัฒนะของเย่เฉินคือหนิวหวงอันกง แล้วมันจะเป็นอะไรไปได้อีกล่ะ เมื่อเทียบกับทับทิมนี้มูลค่าเกือบ 140 ล้านหยวน มันอยู่ช่างห่างไกลเป็นพันไมล์จริงๆดังนั้น คงเต๋อหลงรู้สึกว่าเขาได้ชนะเย่เฉินแล้ว หลังจากที่คงเต๋อหลงพูดอย่างเย่อหยิ่งเขายังคงต้องการได้รับคำชมจากทุกคนแต่เขาไม่ได้คิดว่าทุกคนจะมองมาที่เขาราวกับว่าเขาเป็นคนปัญญาอ่อน จะโทษเขาก็คงไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนเดียวในงานเลี้ยงวันเกิดวันนี้ที่ไม่รู้มูลค่าของยาอายุวัฒนะ แม้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่าคงเต๋อหลงปัญญาอ่อน แต่เขาก็เป็นคุณชายคนที่สามของตระกูลเล่นจริงอย่างตระกูลขง ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าแสดงออกตรงๆอย่างไรก็ตาม คงเต๋อหลงเขายังคงสามารถเห็นพิรุธได้จากสายตาของทุกคน ที่เขาเรียกกันว่ายาอายุวัฒนะมีค่ามากกว่าเงินจริงเหรอ คงเป็นไปไม่ได้หรอก ในขณะนี้เย่เฉินมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย และกล่าวว่า คุณชายขง คุณคงกำลังคิดคำนวณว่ายาเม็ดนี้ของผมมีมูลค่าเท่าไหร่อยู่สินะ เย่เฉินยิ้ม และกล่าวว่า ในกรณีนี้เราอาจจะจัดการประมูลเล็กๆขึ้นมาตอนนี้ได้ คงเต๋อหลงขมวดคิ้ว และถามว่า ประมูล คุณหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินยิ้ม และพูดว่า งั้นนำของเราสองคนมาประมูลแข่งที่นี่เพื่อดูว่าราคาของใครจะสูงกว่ากันในตอนท้าย คุณคิดว่าไง คงเต๋อหลงหัวเราะอย่างเย็นชา นี่คุณล้อเล่นบ้าอะไรเนี่ยสร้อยคอทับทิมเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณสังหวันถิง ผมจะขายมันไปได้อย่างไร งั้นเอาแบบนี้ ผมมั่นใจว่าสร้อยคอของคุณมีมูลค่า 20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตามข้อตกลงการเดิมพันของเรา หากยาอายุวัฒนะของผมมีราคาสูงกว่า 140 ล้านหยวน คุณชายต้องกลืนสร้อยคอทับทิมลงไปในท้อง เมื่อคงเต๋อหลงได้ยินก็หัวเราะลั่นทั้งงาน โอเคไอ้แซ่เย่ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถึงกระนั้น คงเต๋อหลงก็พูดว่า แต่ว่านายคงไม่ได้อยากประมูลยาอายุวัฒนะของนายที่นี่หรอกนะ นายคิดว่ายาอายุวัฒนะของนายสามารถขายได้มากกว่า 20 ล้านดอลลาร์หรอ นายนี่ช่างน่ารังเกียจจริงๆ แม้ว่ายาอายุวัฒนะของนายจะไม่มีมูลค่า แต่ก็เป็นของขวัญวันเกิดของนายที่ให้กับคุณสังวันถิง นายจะประมูลขายออกไปได้อย่างไร เล่นเกมแบบนี้ไม่ไร้ยางอายไปหน่อยเหรอซงวันถิงรู้สึกกังวลทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้ เธอเกือบจะพูดโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัว คงเต๋อหลงฉันไม่อนุญาตให้คุณพูดไร้มารยาทกับอาจารย์เย่ อย่างนั้นทุกคนที่อยู่ในนั้นต่างตกใจ ไม่มีใครคิดว่าสังวันถิงจะพูดกับคงเต๋อหลงเพื่อจะปกป้องเย่เฉิน สีหน้าของคงเต๋อหลงแสดงออกมาว่าค่อนข้างตกตะลึงซงวันถิงกินยาผิดมาใช่ไหม เมื่อเห็นคนรักถูกล้อเลียนโดยคงเต๋อหลงสังวันถิงก็ปกป้องโดยไม่รู้ตัว เย่เฉินยิ้มอย่างเบาๆหยิบยาอายุวัฒนะเม็ดหนึ่งออกมาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ดูสิยาเม็ดนี้ที่ผมมีคือเม็ดที่มอบให้สังวันถิงถูกแล้วที่ไม่สามารถออกมาประมูลได้ สิ่งที่ผมต้องการจะประมูลคืออีกเม็ดที่อยู่กับผมปัจจุบัน เย่เฉินจึงยืนขึ้น และพูดกับทุกคนที่อยู่รอบๆว่า พวกคุณทุกคนในที่นี้ต่างก็รู้ดีว่ายาอายุวัฒนะคืออะไร เมื่อทุกคนในที่นั้นได้ยินว่าจะประมูลยาอายุวัฒนะ ท่าทางของพวกเขาก็คลั่งแทบจะเหมือนบ้า ดังนั้นทุกคนต่างคิดในใจว่าพวกเขาไม่กลัวว่าจะต้องจ่ายราคาสูงแค่ไหน พวกเขาจะต้องซื้อยาอายุวัฒนะมาให้ได้ คุณชายคงพูด ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยน 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 140 ล้านหยวน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้ที่จะกลัว ผมเย่เฉินตลอดชีวิตนี้ไม่มีกลัว เย่เฉินก็ไม่สนใจคงเต๋อหลงอีกแต่มองไปรอบๆ และพูดกับคนรอบตัวเขาว่า ทุกคน ผมขอพูดสั้นๆเกี่ยวกับกฎการประมูล ผมจะเริ่มต้นที่ 150 ล้านหยวน คุณชายคง อะไรนะ 150 ล้านหยวน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขาก็โพล่งเผลอพูดด่าออกมา ไอ้แซ่แย่นายเป็นโรคประสาท หรือไง แค่ของไร้สาระของนาย นายยังกล้าขายมันถึง 150 ล้านหยวน นายทำเหมือนคนอื่นเป็นคนโง่ หรือไง หลังจากได้ยินอย่างนั้นคุณท่านทรงก็ยกมือเป็นคนแรกอาจารย์เย่ผมเสนอ150 ล้านหยวนคงเตอหลงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่าคุณปู่ซ่งคุณต้องการปกป้องไอ้แซ่เย่นี้ใช่ไหมคุณต้องการจะหักกับตระกูลคงหรอคุณท่านทรงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยหลังจากเย่เฉยได้ยินก็ได้พูดว่าคุณท่านทรงเนื่องจากเกรงว่าคุณชายคงจะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นคุณแค่นั่งดูการประมูลในครั้งนี้ปล่อยให้แขกผู้มีเกียรติท่านอื่นทำการประมูลจะดีกว่าหลังจากเย่เฉินพูดแบบนั้นคุณท่านทรงก็กล่าวอย่างเคารพผมรับทราบครับอาจารย์เย่หลังจากสิ้นเสียงคุณท่านทรงหลี่ไท่ไหลก็โผล่ร่งขึ้นมาอาจารย์เย่ผมเสนอ150 ล้านหยวนคงเต๋อลงไม่คิดว่าจะมีใครยอมเสนอจ่าย150 ล้านซื้อยาอายุวัฒนะนี้เขามองหลี่ไท่ไหลด้วยความประหลาดใจกัดฟันถามประธานหลี่นี่มันหมายความว่าอย่างไรหลี่ไท่ไหลแม้รู้ว่าภูมิหลังของคงเต๋อหลงไม่ธรรมดาแต่ยาอายุวัฒนะสำหรับเขาแล้วเป็นผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เกินไปจริงๆแม้ว่าจะล่วงเกินตระกูลคงยาเม็ดนี้ก็ต้องเป็นของเขาให้ได้ใครจะปล่อยให้โอกาสอายุขัยลดลง20 ปีที่วิเศษอย่างนี้ผ่านไปได้ไม่ต้องพูดถึงคงเต๋อหลงที่ขวางอยู่ด้านหน้าต่อให้พระเจ้าก็ขวางเขาไว้ไม่ได้โอกาสดีๆในวันนี้หลี่ไม่มีทางพลาดโดยง่ายแน่ทันใดนั้นเองสีหน้าของคงเต๋อหลงที่แสดงออกก็เปลี่ยนเป็นไม่น่าดูอย่างที่สุดเพราะเขารู้ว่าจากการเสนอราคาของหลี่ไท่หลายนั้นตัวเองก็แพ้ให้กับเย่เฉินแล้วแพ้ให้เย่เฉินไม่เพียงบ่งบอกว่าต้องหน้าแตกต่อหน้าคนเยอะอย่างนี้ในเวลาเดียวกันยังต้องแสดงตัวต่อหน้าคนมากมายด้วยการกลืนสร้อยคอทับทิมนี้ลงไปคิดว่าหลี่ไท่ไหลตั้งใจต่อต้านตัวเขาเองคนที่อยู่โต๊ะด้านข้างก็พูดออกมาว่าผมให้151 ล้านครู่หนึ่งเย่เฉินลุกขึ้นแล้วพูดว่าเนื่องจากการเสนอราคาแบบนี้มันดูล้อเล่นเกินไปผมขอให้เสนอขึ้นครั้งละ10 ล้านหลังจากสิ้นเสียงเหล่าบรรดามหาเศรษฐีก็เจียวจ้าวกันใหญ่ครู่หนึ่งก็เริ่มมีคนเสนอ160 ล้าน170 ล้าน200 ล้านขยับขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้คงเต๋อหลงเริ่มมีสีหน้าค่อนข้างน่าเกลียดผ่านไปครู่หนึ่งราคาประมูลได้ขยับไป 1,100 ล้านหยวนที่หวังเจิ้งกางครู่หนึ่งชินกางเสนอ 1,200 ล้านหยวนหลังจากสิ้นเสียงหลี่ไท่ไหลก็สดจัดโพร่งขึ้นไป 2,000 ล้านหยวนเงียบกริบทั้งงานทุกคนต่างตะลึงกับความบ้าคลั่งของเหล่าคนมีอันจะกินคงเต๋อหลงรู้สึกเหมือนตัวเองโดนรุมตบหน้าในงานตอนนี้อายแทบมุดแผ่นดินหนีหลัวจากไม่มีใครสู้ราคาเย่เฉินก็ลุกขึ้นพูดแสดงความยินดีกับหลี่ไท่หลายและยื่นยาอายุวัฒนะให้แต่หลี่ไท่หลายก็เกรงใจเพราะยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับเย่เฉินเย่เฉินพูดอย่างไม่มีปัญหาพร้อมยื่นบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ให้หลี่ไท่หลายโอนเข้าบัญชีนี้ทุกคนในงานต่างตกตะลึงเพราะบัตรใบนี้ในประเทศนี้มีไม่ถึง5 ใบแล้วทำให้หนึ่งในนั่นตกไปอยู่ในมือเย่เฉินได้เย่เฉินคนนี้เป็นใครกันแน่